สวัสดีเพื่อนชาวเซเว่นไนเกาหลีทุกคนนะครับที่ได้เข้าสู่อัปเดต patch ประจำ2สัปดาห์นะ ในวันนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ก็เป็นอัปเดตสุดท้ายของปีนี้นะครับ เจอกันอีกทีอัปเดตปีหน้าเนาะ ก็มีเนื้อเรื่องมาต่อจากครั้งที่แล้วก็เดี๋ยวผมขอตัวไปในเรื่องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาต่อว่าเขาคุยอะไรกัน โดยสรุปเนื้อหาก็คือหลังจากที่กลุ่มกางเขนเนี่ยได้ไปเจอพระแม่โรซี่แล้วเจอคนแปลกหน้าเข้ามาขวางในการเอาตัวโรซี่ไปก็สรุปก็คือก็เป็นการเปิดตัวตัวละครใหม่ของเรา O7K คนใหม่นะครับ เรเดียสนั่นเอง โดยเนื้อหาต่อมาหลังจากที่เรเดียสเข้าขัดขวางเนี่ยก็กำลังจะเกิดการต่อสู้กันแต่จริงๆเรเดียสก็พยายามยอมแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดีพยายามจะไม่สู้นะแต่สุดท้ายก็ต้องสู้กันจนได้ก็เรียกได้ว่าทีเดียวเอสบาร่าสลบนั่นเองนะก็ไม่แปลกใจนะครับเขาเป็น O7K เนาะหลังจากนั้นก็เลยพาตัวโรซี่จากไปโดยที่ทางฝั่งกลุ่มกางเขนเนี่ยตัวซีเองก็บอกว่าเขาน่าจะเป็นพันธมิตรแหละเพราะถ้าเกิดเขาเป็นศัตรูจริงๆเนี่ยด้วยพลังขนาดนี้เนี่ยเขาน่าจะสามารถฆ่าพวกเราได้หมดเราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะเป็นพันธมิตรกับเราจริงๆนั่นเองนะ ตัดฉากต่อมาก็เป็นฉากที่เรเดียสกับโรเซ่อยู่กัน2คนซึ่งหลังจากพระแม่ของเราตื่นขึ้นมาก็มีการละเมอถึงเดโรนก็เลยฟันเรเดียสไปหนึ่งทีนะครับแต่เรเดียสเราก็กันได้แล้วก็บอกว่าฉันเองฉันไงเรเดียสคุงอะไรเงี้ยก็เลยทำให้โรเซ่จำได้นั่นเองนะจริงๆเรียกว่าพระแม่โรเซ่จำได้ก่อนนั่นแหละแล้วก็เรเดียสก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาสัมผัสได้ถึงพลังของเดโรนแล้วก็กำลังจะทำการคุยกันนั่นเองนะก็คิดว่าหลังจากนี้ก็น่าจะทำให้ O7K เข้าไปมีบทบาทเข้าร่วมเกี่ยวกับศึกของแดมฤตยูเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองนะน่าจะเป็นการปูทางไปในแนวนั้นคิดว่าจะเป็นไงต่อก็คงต้องรอดูเนื้อเรื่องในปีหน้านั่นเองนะส่วนต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องอัปเดตแน่นอนก็ต้องพูดถึงตัวละครใหม่ที่เข้ามาเรเดียสคุงนั่นเองนะ O7K ผู้น่าจะขี้เล่นนะดูจากเนื้อเรื่องนะนิสัยน่าจะเป็นประมาณนั้น เนี่ยนะครับ
누구든지 다 쓰러뜨려
ตัวรูปร่างโมเดล 3D ผ่านนะครับผมยังไม่เจอตรงไหนพิการนะ ซึ่งก็โอเคอยู่นะครับ ส่วน skill ก่อนที่จะไปดูแอนิเมชั่นก็เดี๋ยวพูดถึง skill ก่อนเนาะเขาเป็น O7K ที่อยู่แน่นอนสายสมดุล O7K ทุกตัวน่าจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างการันตีแล้วมี Passive Agility ก็คือโดนตีแค่เฉพาะฮิตแรก มี buff โจมตีติด speed ให้ตนเองก็คือเวลาออกโจมตีปกติหรือว่าออก skill ก็จะออกไปตีปกติอีกรอบหนึ่งนั่นเอง ลดการต้านทานสถานะผิดปกติของศัตรูทั้งหมด 40% อันนี้ก็เป็นการการันตีนิดหน่อยนะครับค่อนข้างแน่นอนว่าน่าจะเอามาแทนมิสในทีมสถานะนั่นเองเพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาสติดสถานะเพิ่มมากขึ้นส่วนจะไปทีมอื่นได้ไหมอันนี้คงต้องรอดูอีกทีหนึ่ง และเมื่อตายจะฟื้นคืนชีพด้วยพลังชีวิต 100% 1 ครั้งเหมือนแหวนชุบแล้วก็ ตัวของเขาเนี่ย จะมีเอฟเฟกตอนบวก 10 ตอน Myth Awake เนี่ยคือเขาจะมีโอกาสโต้กลับ 20 และที่สำคัญก็คือเขามี cap เลือด 20 ด้วย แล้วก็บวกพลังโจมตี 1,000 ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ตายยากอันดับต้นๆในเกม เพราะว่ามันได้ครบนะครับ Agility cap เลือดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกนะ แต่เดี๋ยวมันจะอยู่ใน skill เนาะ ส่วน SBA ของเขามีโอกาสติดอยู่ที่ 40% ซึ่งก็ไม่ได้มากมายเป็นพิเศษนะ สร้างความเสียหายเวท 180% ไม่สามารถบล็อกและตอบโต้ได้ เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือจะสร้างความเสียหาย 100% ทะลุ buff แก่ศัตรู 2 เป้าหมายจำนวน 2 ครั้ง แล้วก็มีโอกาส 100% จะทำให้ศัตรูเป็นอัมพาต 2 turn ก็เป็น SBA สมกับที่น่าจะอยู่ในทีมสถานะนะ แต่ว่า 40% เนี่ย การทำให้ถึง 100 อาจจะลำบากนิดหน่อย แต่ว่าด้วยปัจจุบันที่เจมสามารถ Myth Awake ได้ก็อาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ สัตว์เลี้ยงแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอันนี้น่าจะช่วยๆกันได้อยู่ ส่วน skill ที่ 1 cooldown 90 วินาที คือ skill นี้นะ จะสร้างความเสียหายกายภาพ 130% แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด 2 เป้าหมายจำนวน 4 ครั้ง ก็เป็นการโฟกัสตัว damage ของทีมฝ่ายตรงข้าม ซึ่ง 4 ครั้งก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ 2 เป้านี่ไม่แน่ใจว่าโอเคไหม แต่อย่างว่านะเขาอยากให้มัน 4 ครั้งอะเป้าเยอะก็จะโกงไปหน่อย คีร้อยแล้วก็มอบบีบบังคับให้เป้าหมาย 1 ครั้ง อันนี้ถือว่าดีมากๆทำให้ตัว damage ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เรียกได้ว่าออก skill วืดเป็น 1 ครั้งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็อัปเกรดตอนเลเวล 46 จาก 130 ก็จะกลายเป็น 140% ก็แรงขึ้นมานิดนึง ก็เรียกได้ว่าเป็น skill ที่เอาไว้ใช้จี้ทีม speed นะครับ ก็คือทีมสายบุกโจมตีทั้งหลายแหล่ ส่วน skill ที่ 2 cooldown 110 วินาที จะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 120% แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน 2 ครั้ง และไม่สนพลังป้องกันเป้าหมาย 20% แล้วก็ลบคริสตัลฟื้นคืนชีพของเป้าหมาย skill นี้เนี่ยจะแตกต่างจาก skill แรก skill แรกเนี่ยเอาไว้จี้ทีมสายบุก แต่ skill 2เนี่ยจะเอาไว้จี้ทีมสายป้องกันนะ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสมก็เป็นความสมดุลจริงๆสามารถเอาไว้สู้ได้ทุกทีม ส่วน skill Awake ใช้เกจ10 ช่องอันนี้ก็ปกตินะครับ สร้างความเสียหาย 80% ทะลุ buff แก่ศัตรูทั้งหมดจำนวน 3 ครั้ง แล้วก็มีโอกาสติดสถานะไฟช็อต 100% เป็นเวลา 2 turn อัปเกรดเลเวล 50 จะลบเกราะเลือดเทียมของเป้าหมายทิ้ง แล้วก็ส่วนของรักนะครับ เมื่อตาย และฟื้นคืนชีพจะสร้าง Void Shield ให้ตัวเอง 2 ครั้ง ต่ออัศวินในทีมที่ตายไป ถ้าผมแปลไม่ผิดก็คือถ้ามีอัศวินตาย 2 ตัวก็น่าจะได้ Void Shield 4 ครั้ง แล้วตัวละครนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอตัวของรักอันนี้เนี่ยมันแสดงผลในรอบหนึ่งได้กี่ครั้ง คือถ้าเกิดตัวละครนี้เซแหวนชุบเนี่ย skill นี้จะแสดงผลได้ 2 ครั้งไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครหนึ่งใน ที่ตายยากที่สุดในเกมก็ว่าได้ เพราะว่า Agility cap เลือดตายเกิดทุกทีมี Void Shield ค้ำประกันอย่างน้อยๆ2ครั้งขึ้นไปแน่นอน เพราะยังไงตัวละครนี้ก็ตายยากน่าจะมีคนตายก่อน ก็ทำให้เขาเนี่ยน่าจะอยู่ได้ถึงนาน แล้วด้วยความที่เป็น O7 Knight ถ้าจะอยู่วัด 1-1 ตอนหลัง ถ้าไปถึงจุดสูงสุดแล้วใส่แหวนชุบ Awake 6 ดาว ก็จะยิ่งแสดงพลังของความเป็น O7 Knight ได้อีก ก็คือสู้ 1-1 แล้ว status สูงมากอะไรอย่างนี้ โดยรวมน่าจะอยู่ในทีมสถานะ ส่วนจะพลิกแพลงไปทีมอื่นหรือไม่ อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถามความเก่งสุดยอดมากครับ แค่ดูจาก skill นะ ก็เรียกได้ว่าสมเป็น O7 Knight เลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการใช้งานอาจจะต้องรอสักเดือน 2 เดือนนะครับ ในปัจจุบันกว่าจะได้เห็นเรเดียสแบบ full power โซ 70 ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนคนที่เป็นแบบสุลต่านนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมเติมเพื่อเอาโซ 70 มาเลยหรือเปล่า ถ้าเรเดียสเก่งจริงมากๆ ผมว่าเราอาจจะได้เห็นทีมสถานะเข้าสู่ PVP ที่เป็น rank top ๆนั่นเองนะ เอาละต่อมาเรามาดู Mission Skill กันนะ หวังว่าจะไม่มี bug อะไรนะ ตีธรรมดา
푸른 번개요.
คี SBA ก็สวยนะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าอาวุธเรเดียสเท่มากเลยนะ อันนี้ skill 1เนาะที่เป็น skill เอาไปจี้ทีมสายโจมตี โอ้ย เล่นเกมตอนนี้เนี่ยจะต้องใส่แว่นออกเหล็ก สว่างอะไรขนาดนั้น สมเป็น O7K ของไอรีนสายฟ้าประกายปิงปังมากๆ แสบตาสุดๆอันนี้ครับทั้ง3 skill เนาะ skill 1 skill 2แล้วก็ skill Awake หวังว่านะครับ หวังว่าในอนาคตเราจะได้เห็นเรเดียสคุงออกมาโลดแล่นนะส่วนต่อมาเรามาพูดถึงตัวกิจกรรมเมนะ ตัวกิจกรรมเมที่ให้ทำมา อันแรกก็เปิดถุงโชคดี100 ครั้งเนาะ ตอนนี้มีถุงโชคดีให้เปิดอยู่ก็อย่าลืมไปเปิดนะ หรือจะเรียกว่าถุงเกลือก็ได้ ส่วนอันนี้ทำแล้วจะได้เรเดียสนะครับ อย่าลืมไปทำลงปราสาทกิว7ครั้ง เปิดกระดานหมากรุกที่เป็นแบบอัศวิน30 ครั้งรวมอัศวินกี่ดาวก็ได้100 ครั้ง ใช้ ruby 5,000 ใช้กุญแจ 3,000 แล้วก็ใช้ทอง 50 ล้านนะ ส่วนอันนี้ก็คือแค่เข้ามา login นะครับ 12 วันได้ชุด costume ไปเลยของอิซาเบล่า อันนี้ชุด costume ของเรเดียสก็คือให้เราตีบวกอัศวิน 200 ครั้ง ใช้กุญแจ1,000 ดอกรวมอัศวินให้ได้ 6 ดาว 20 ครั้ง PVP 50 ครั้ง กดรับรางวัลในสมาร์ทเซนา10 ครั้ง ได้รับมิสกิล 300 เล่มก็แนะนำให้ผสมเอาเนาะ แล้วก็ใช้ ruby 500 ruby ส่วนอันนี้ก็คือให้เราทำการลงผจญภัย 200 ครั้งนะครับ รีทุกวันนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ใช่สายผจญภัยอาจจะเบื่อเนาะ ส่วนอันนี้ก็ให้ปาแจ 200 แจนะครับ รีทุกวันเหมือนกันนะ ก็อย่าลืมมาทำกัน หรือถ้าเกิดใครไม่ใช่สายก็ไม่เป็นไรนะครับ ของรางวัลมันไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไร ส่วนอันนี้จะเป็นการให้เรารวมอัศวินให้ได้ 6 ดาว 20 ครั้ง ก็จะได้ตัวปลดโพเทนไป แต่เอาจริงๆผมว่าป่านนี้โพเทนน่าจะล้นกันหมดแล้วมั้ง ถ้าเกิดไม่ซีก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนอันสุดท้ายก็คืออัพเลเวลอัศวินให้ถึง 30 300 ครั้ง ก็เพื่อให้เรา ได้ของรางวัลเล็กน้อยตอนฟาร์มนะแต่ว่าจริงๆของรางวัลมันเล็กน้อยมากจริงๆตะเกียง 2,000 เรียกได้ว่าหักเลี้ยวทีเดียวก็หมดแล้วนะ ส่วนกิจกรรมถุงโชคดีอยู่ตรงนี้นะ ก็ผมขอบอกเลยว่าผมกดหมด max แน่นอนนะเพราะว่าผมหวังว่าสักวันหนึ่งใน ID เนี่ย ก่อนที่จะล้มหายตายจากกันไปใน ID เราจะมีตัวแหวนชุบอเว6ดาวไว้เป็นสิริมงคลกับ ID นะว่าวันหนึ่งเราเคยมาถึงจุดนี้ก็จะเก็บสะสมให้หินวิญญาณเนี่ยแหละครับเพื่อแลกแหวนชุบ6ดาวให้ได้เนาะ ส่วนต่อมากิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการ login ตัวปฏิทินอันนี้รวมถึงพวกกิจกรรมที่ผจญภัยแล้วก็เจอ mimic แล้วก็ทำให้เราได้โซ O7K ง่ายขึ้นนั่นเองนะส่วนตัว costume ก็มีการ resale โดยชุด costume นะตอนนี้เนี่ย ก็นี่เลยครับทั้งหมดเลยนะ resale ส่วนใหญ่ก็น่าจะเกี่ยวกับธีมฤดูหนาวหรือชุดคริสต์มาสนั่นเองนะส่วนชุด2อันของตัวอิซาเบล่ากับของเรเดียสเนี่ยของอิซาเบล่าดูแล้วสวยดีนะครับผมดูแล้วรู้สึกว่าโอเคสวยผ่านนะแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่ายังไงเดีย จุดแปลกๆเช่นอันนี้นะครับแขนที่มันผู้มันทะลุทะลุนะก็เรียกได้ว่าเก็บงานไม่เนียบอีกแล้วนะครับ แต่ของเรเดียสเนี่ยเรียกได้ว่าผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคือชุดมันดูบล็อกบล็อกแข็งๆไม่พอนะไอ้ตรงขายังรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับเนี่ยครับมันเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้แปลกๆมันปูดๆขึ้นมา ก็เรียกได้ว่า <laughs> ชุด costume เก็บงานไม่เนียบ2ตัวเลยนั่นเองนะน่าเสียดายจริงๆส่วนตัวกิจกรรมถุงโชคดีเนี่ยนอกจากมีถุงโชคดีมาให้เปิดแล้ว ก็มีกิจกรรม craft ของด้วยซึ่งแน่นอนว่าของส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ไอตัวหินนั่นแหละครับ craft ไอหินวิญญาณนะแต่ว่ามันก็มีของพิเศษมาให้เรา craft เหมือนกันที่ใช้ของไม่แรงพวกนี้นะครับใช้ตัว6ดาวธรรมดาเองได้ทั้งตัวพิเศษ6ดาวแล้วก็ตัว O7K gem ที่ใช้ gem ขั้นต่ำกว่าซึ่งน่าจะเป็น gem 7K นะมาแลก อันพวกนี้สามารถใช้ gem 7K แลกได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นใครมี gem 7K เยอะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณกำลังจะได้ gem ที่ดีกว่าเยอะมากๆนะ อย่าลืมมาแลกกันล่ะ ส่วนสุดท้ายก็คือตัว Guild War Ban นะครับใน Guild War Ban อันนี้ในอาทิตย์หน้าที่จะถึงมีตัวโดนแบนหลักๆเยอะอยู่ก็คือวานเนซ่าตัวไพสกูลูคไลอันแล้วก็หมอแจ็คนะเรียกได้ว่า 3-4 ตัวเนี่ยโดนหนักๆกันเลยวานเนซ่าของทีมเวทลดเกาะด้วยฝ้ายแล้วก็ทีมถึกสกูที่ยังพอเล่นอยู่แล้วก็หมอแจ็คตัวเปิดนะก็อย่าลืมไปแก้ทีมกันนะส่วนอาทิตย์หน้าๆไม่มีตัวละครโดนแบนนะจัดหนักจัดเต็มกันได้เลย เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดต2อาทิตย์นี้เนาะโดยรวมก็ต้องบอกว่ายังไงดีล่ะก็ส่งท้ายปีด้วย O7K เหมือนจะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แต่ก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันไม่มีตัวละครใหม่มา2เดือนแล้วนั่นเองนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่จะเป็นอัตราการออกตัวละครใหม่ในปีหน้าหรือเปล่านะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวแต่เราคงทำได้แค่ทำใจนะครับ ก็เอาเป็นว่า Merry Christmas ล่วงหน้าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเจอกันอีกทีปีหน้า ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะทุกคนยิ่งกว่าปีนี้นะครับเอาละครับบ๊ายบายสวัสดีครับ